โอเค ตอนนี้น้องไนท์กำลังกินมะม่วงอยู่นะคะ วันนี้วันที่ 10 เดือนเมษา ปี 2550 ตอนนี้น้องไนท์ก็อายุเท่าไหร่แล้ว น้องไนท์อายุ 1 ขวบกับอีก 2 เดือนกว่าๆ ตอนนี้น้องไนท์กินมะม่วงลูกแรกในชีวิตนะครับ ดูปากน้องไนท์สิครับ ดูลีลาการกัดของน้องไนท์สิครับ แม่ บทอย่างเมามันนะครับ น้องไนท์ในวันนี้ ฮะ น้องไนท์ถามหน่อยสิ เปรี้ยวหรือเปล่าคะ ตอบหน่อย ตอบหน่อย ตอบหน่อยสิ เปรี้ยวเปล่า เปรี้ยวเปล่า เปรี้ยว โอ้ เปรี้ยวเหรอ มะม่วงอะไรก็ไม่รู้คุณยายให้มา ป๊าป๊านึกว่าจะมัน ที่แท้มันก็เปรี้ยวปี๋ โอเค สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย ส่งตาหวานปิ๊งปิ๊งหน่อย หวานปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊ง ส่งจูบก็ได้ ส่งจูบ เอ๊ะ